ผมขอพี่ ผมไม่อยากให้เจ้านายผมมาเห็นนะครับถ้าไม่งั้นผมโดนไล่ออกจริงๆนะครับ
มึงนี่ตื้อจริงไงนะฮะน่ารำคาญไป นี่นี่ โอ้ร้อนเว้ย
ครับ สวัสดีครับพี่
สวัสดี
คือ ผมอยากให้พี่จอดรถเหมือนคันนี้ได้ไหมครับ คือคันต่อไปได้จอดเป็นระเบียบอะครับพี่
เฮ้ยเอางี้แล้วกันเดี๋ยวกูให้เงินมึงไปเลยเรื่องได้จบๆโอเคปะ
โอ้พี่ครับผมไม่อยากได้เงินพี่หรอกครับ คือผมอยากให้พี่ขยับแค่นั้นเองอะครับถ้าเจ้านายผมมาเห็นเนี่ยเดี๋ยวผมจะโดนไล่ออกครับ
งั้นก็เรื่องของมึงแล้วล่ะ
เฮ้ยพี่ครับพี่ครับ
อะไรวะ
ผมขอพี่ ผมไม่อยากให้เจ้านายผมมาเห็นนะครับถ้าไม่งั้นผมโดนไล่ออกจริงๆนะครับ
มึงนี่ตื้อจริงไงนะฮะน่ารำคาญไป นี่ห่านี่
เอ้าน้อง
ขอบคุณมากครับ
เมื่อกี้มีอะไรเหรอพี่เห็นอยู่อะ
คือเมื่อกี้มีพี่คนหนึ่งอะครับเขาขับรถมาจอดอะครับเขาจอดรถไม่ตรงผมก็เลยไปเตือนเขา แต่เขาก็โมโหใส่ผมยับเลย
เป็นธรรมดานะชีวิตคนเราเจอทั้งคนดีและคนไม่ดี สู้ๆต่อไป
ครับ
ตามนั้น พี่ไปก่อน
ครับผม
ครับครับเดี๋ยวรีบไปเลยครับครับสวัสดีครับ เอา เฮ้ยใครมาจอดรถขวางไว้งี้วะเนี่ย โอ้โหคนยิ่งรีบๆอยู่ โอ้โหเอ้ยมันใส่เกียร์ไว้อีก ไอเด็กดูรถไปไหนของมันวะ จอดรถไม่มีมารยาทเลยวะ
เอ้ามีอะไรเหรอครับน้อง
ก็รถใครไม่รู้เนี่ยพี่มาจอดไว้อะขวางรถผมเนี่ยผมจะออกไม่ได้
เออจริงด้วยใครว่ามาจอดรถแบบนี้ แม่งจอดไม่ได้เรื่องเลย
โอ้ยทำไงดีวะ อุ้ย ฮัลโหลครับ
นี่คุณ ช้ามากเลยนะ แต่คุณบอกว่าจะรีบมาไง
โอ้ พอดีมีเรื่องนิดหน่อยครับพอดีว่ารถผมมันโดนจอดขวางไว้ครับผมออกไม่ได้ครับยังไงคุณลูกค้ารอแป๊บหนึ่งนะครับ
ไม่ฉันไม่รอแล้ว
เอาเดี๋ยวก่อนครับฮัลโหลคุณลูกค้าฮัลโหลฮัลโหล โหเว้ยงานเข้าจนได้กู
ทำไมเหรอครับน้อง
ก็ลูกค้าครับก็แคนเซิลผมแล้วเนี่ยอย่าให้รู้นะว่ารถใครอ่ะกูต่อยแม่งสักหมัดเด้
ใช่พี่ก็เห็นด้วยแม่งต้องเอาให้หนักไอ้พวกจอดรถไม่เป็นที่ไม่เป็นทางแบบเนี้ย
เฮ้ย
โอ้ เห็นใจน้องจริงว่ะ
เอาไงดีวะพี่
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ฮัลโหล อ๋อเสร็จแล้วเหรอโอเคโอเคอย่างนั้นเดี๋ยวพี่ไปรับ น้องพี่มีธุระแล้วอะอย่างนี้เดี๋ยวพี่ไปก่อนแล้วกันนะ
ได้พี่ โชคดีครับ
ไปละ
เอ้าเฮ้ย นี่รถพี่เหรอ
ใช่
เอ้า นี่พี่กวนประสาทผมเหรอรู้ป่าวว่าผมเสียหายนะเว้ยเสียลูกค้าเสียเวลาด้วย
นี่พี่แค่สั่งสอนแกเบาๆนะ จำพี่ไว้นะเว้ย ตราบใดที่ยังเป็นคนธรรมดาอยู่อะอย่าลิอาจทำตัวเหนือใคร แกนึกว่าแกมีเงินซื้อรถแพงๆอะและคิดว่าจะพูดอะไรยังไงกับใครก็ได้งั้นเหรอ คราวหน้าอย่าให้เจอว่าแกไปแกล้งใครอีกนะไม่งั้นนะกูไม่ปล่อยมึงไว้แน่
떠나가지 마. 난 널 아직 잊을 수가 없어. 여기 있는데 아직 있는데.
我们不一样，虽然会经历不同的事情，我们都希望来生相。
เพราะรักเขาจึงอยากดูแล ยุงไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอม ง่ายๆ แค่เปิดไฟ ด้วยหลอดไฟไล่ยุง LED Bio Energy
กับเทคโนโลยีหลอดไฟที่ปล่อยคลื่นสเปกตรัมไล่ยุงและแมลงร้ายได้รอบทิศ
หลอดไฟไล่ยุงไม่ใช้ Bio Energy
เป็นยังไงบ้างคะ ละครบางรัก ชาแนลสนุกไหมคะ
ถ้าชอบก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ครับ
และกด Subscribe นะครับ แล้วพบกันใหม่กับช่อง
บางรักชาแน
บางรัก Channel แล้วเจอกันครับ
ล
บ๊ายบาย สุดยอดแล้ว